รับฟังข่าวต้นชั่วโมงโดยทีมข่าววิทยุราชมงคลธัญบุรีค่ะ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรีนำ 5 งานวิจัยคว้า 8 รางวัลบนเวที Seoul International Invention Fair 2024 SIIF 2024 ณ โคเอก สาธารณรัฐเกาหลี รองศาสตราจารย์ดร.สมหมายผิวสะอาดรักษาการในตำแหน่งอธิการบดีมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรีกล่าวว่าการวิจัยและพัฒนานวัตกรรมเป็นหัวใจสำคัญในการพัฒนาประเทศทำให้เศรษฐกิจเติบโตสังคมก้าวหน้าและประเทศแข่งขันได้ในระดับโลกมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรีได้ส่งผลงานวิจัยไปร่วมแข่งขันบนเวที Seoul International Invention Fair 2024 SIIF 2024 ณ สาธารณรัฐเกาหลีซึ่งเป็นอีกหนึ่งความสำเร็จที่สะท้อนศักยภาพของคณาจารย์และนักศึกษาในการสร้างสรรค์นวัตกรรมที่สอดคล้องกับเป้าหมายการพัฒนาที่ยั่งยืนโดยเฉพาะในด้านอุตสาหกรรมนวัตกรรมและโครงสร้างพื้นฐานรวมถึงการผลิตและบริโภคอย่างยั่งยืนสำหรับการแข่งขัน SIIF 2024 จัดขึ้นระหว่างวันที่ 27-30 พฤศจิกายน 2567 ณ โคเอก สาธารณรัฐเกาหลีมีองค์กรหน่วยงานกว่า 30 ประเทศส่งผลงานเข้าร่วมมากถึง 1,000 ผลงานโดยมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรีสามารถคว้ารางวัลได้ถึง 8 รางวัลได้แก่ Gold Prize 3 รางวัล Bronze Prize 2 รางวัล และ Special Prize 3 รางวัลจาก 5 ผลงานวิจัยดังนี้ รางวัล Gold Prize และ NRCT Special Award ผลงานนวัตกรรมเซลล์เคมีไฟฟ้าขั้นสูงร่วมเซลล์แสงอาทิตย์สำหรับควบคุมโรคและการแตกตัวของปุ๋ยในระบบไฮโดรโปนิกโดยนางสาวกัญญรัตน์หมัดนางสาวนวลละออยามาโอและนางสาวทิสุชาอุทยานินคณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีภายใต้การดูแลของรองศาสตราจารย์ดร.ฉัตรชัยพลเชี่ยวร่วมกับบริษัทวอเตอร์ป๊อกจำกัดรางวัล Gold Prize ผลงาน Oil Soft Pack วัสดุดูดซับน้ำมันประสิทธิภาพสูงโดยนางสาวสิริชนบัวบุญและนายพุทธิพงษ์พันธมนัสโสภาคณะวิศวกรรมศาสตร์อาจารย์ที่ปรึกษารองศาสตราจารย์ดร.วรุณีอริยวิริยนันท์ร่วมกับศาสตราจารย์ดร.สนองเอกสิทธิ์จากจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยและบริษัทไทยยูคิลอนจำกัดรางวัล Gold Prize และรางวัลพิเศษจากประเทศไต้หวันผลงานนวัตกรรมครีมกันแดดชะลอวัยจากสารสกัดสาหร่ายองุ่นที่มีสารฟลาโวนอยด์สูงที่กักเก็บในอนุภาคทรานเฟอร์โซมสำหรับผิวแพ้ง่ายโดยรองศาสตราจารย์ดร.กรวินวิทย์บุญวิสุทธินันท์คณะการแพทย์บูรณาการผู้ร่วมวิจัยนางสาววิรินดาชมพูนางสาวกิตรวีสมอไทยบริษัท MT Natural Herb จำกัดรางวัล Bronze Prize ผลงานเจลครีมบำรุงรอบดวงตาจากสารสกัดดอกดาวเรืองกักเก็บในไลโปโซมเพื่อต่อต้านริ้วรอยและบำรุงผิว โดยนางสาวจุฑามาศพงนาคิน และนางสาวธนวรรณสุวรรณพันธ์ คณะการแพทย์บูรณาการ อาจารย์ที่ปรึกษา รองศาสตราจารย์ดร.กรวินวิทย์บุญวิสุทธินันท์และรางวัล Bronze Prize และ Special Prize จากประเทศอิหร่าน จากผลงานผลิตภัณฑ์งานสร้างสรรค์จากใบตองย้อมสีธรรมชาติ โดยผู้ช่วยศาสตราจารย์โสภิดาวิสารสกุล และรองศาสตราจารย์ดร.อรวรรณอุปถัมภานนท์จากคณะเทคโนโลยีคหกรรมศาสตร์ ผู้ที่สนใจสามารถสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ Facebook สถาบันวิจัยและพัฒนามทร.ธัญบุรี และเว็บไซต์ https://ird.rmutt.ac.th